เสียเขาก็สิได้เริ่ม
เช้าแล้วค่ะ
เอา
มื้อนี้เดินทางไกลไปศรีมหาโพธิ์ปราจีนบุรีค่ะ
เขาต้องปรับตัวแต่ละมื้อก็สิบ่คือกัน ปั่นวิวให้แล้วจ้าขอบคุณครับ ครับผม
ป๊าดเพิ่นตั้งร้านไลฟ์สดกับลูกชายแต่เช้า
ไม่ได้นอน เครื่องปั่นพร้อมไหมลูก
ต้องไป
อืม
ลูกสาวจะไปบ่มื้อนี้ เจ้าก็บอกลูกสาวจะไปนำ
ข้อยบ่ทันได้เคลียร์ของลงรถมันบ่มีหม้องให้มันนั่ง
เบิ่งราคา
ขนตาคู่หนึ่งจะใส่ได้จักงานเอ้า
ก็โดนอยู่นะ
ข้อยใส่ได้เป็นเดือนพู้นเดะ
เอ็น
ไปบ่ฮอด
ค่าอาหารเอาน้ำมันต้อยต้อยมีคือให้ค่าอาหารบ่
ฮอดรักษา เราต้องเช็ด
เงินมีพ่อให้ค่าอาหารบ่
<laughs>
มื้อนี้ได้หลายพันอยู่
ด้วย โอ๊ย
เบิ่งหม้องเจ็บหม้องเจ็บ
ติปรางวัลหน้าเวทีมากกับพ่อได้ให้ค่าอาหาร
หม้องเจ็บ
แม่นหยัง ป๊าดใส่ยี่ห้อมักพู้นน่ะ
แม็ก
บ่
อ่านได้ลาวด้วย
มาคำสุมือว่าสิส่วนลูกไล่สดมือใดใด บ่ได้ไล่ เอาบินปตทเด้อ
จั่งแม่นคือกัน
อีพ่อ
จั่งแม่นคือกันคัก
ย่างพูดนะก่อน
ไปพี่น้องเราออกเดินทาง ไปปราจีนบุรี300-400 โลแม่นบ่ฮอดสี่บ่ ฮอด400โลบ่
ฮอดแล้วเนาะสี่กว่าพุ่น
สี่กว่ากว่าเท่าใด
จากกว่าสามพุ่น430
กว่า 90 เออ โอ๊ย
ข่อยบ่คือเจ้าเด้เจ้ามีแต่นอนแล้วเจ้าบ่รู้เรื่องอิหยัง
ตาไอ้ท็อปสิเบิกอยู่ที่ลูกคอย
บ้า ข้อยนั่งเป็นหมู่เหลิมข้อยเลยชวนเลาเว้าเลาคุยชวนเลาหาแนวกินไปนำทาง
ข่อยว่าสิบอกเจ้าสาบานอยู่แต่ว่าเจ้าขี่รถไปนำเที่ยวข่อยนะข่อยเลยเสียว บ่ให้เจ้าสาบาน
โอ๊ยโพดเนาะเจ้าก็ว่าให้ข้อยคักเลาไปฟ้องเจ้าติ
ข่อยถามจักแล้วข่อยถามมาเลยเจ้านอนไม่รถอะเจ้าก็มานอนอยู่นี่เนาะอยู่หลังห้างนี่เนาะ
ข้อยก็เก็บพลังงานข้อยก็ทำงานอย่างอื่น
ข่อยก็บ่เข้าใจว่าเจ้าเมียอิหยังกัน
<laughs> เออบ่ต้องเข้าใจข้อยดอก เจ้าสิไปรู้อะไรยามข้อยไปสองคนนั่นน่ะ เจ้าสิไปรู้จั่งใดว่าข้อยสิเมื่อยหยัง
โอ้ มันมีหม้องเมียอยู่แล้วติ
เออ มันมีหม้องเมื่อยอยู่ เออหมู่ข้อยแค่บ่เว้าต่อสาธารณะซื่อซื่อแต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่น้องก็รู้แล้วล่ะว่า
ป๊าดขนาด บ่บอกด้วยนี่
ไปดอก <laughs>